รืองเนาะแล้วก็ตัวมึงเองก็สุขภาพแข็งแรงอยู่ปาร์ตี้ด้วยกันไปอีกนานๆดูแลกันไปเรื่อยๆเพื่อน
Thank you
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อ่ะตัวตัวเอง
ต่อไปเพื่อนสนิทครับหมอกอแห่ง
อ่ะ
อาณาจักร
นะแบงค์
นี่สาขาสมุทรสาครนะครับสาครแล้วก็
แบงค์นี่ก็ต่อสู้กันมาเยอะตั้งแต่แม่สาย
หมายถึงสู้กันเอง
ต่อยกันทุกวัน
เดี๋ยวมาหยิบรวม
กันเท่าไหร่
เดี๋ยวหยิบรวมแป๊บนึง
โอ้นี่อยู่กันมาแบบเป็น10 ปีอะตั้งแต่แม่สายอะ
เดี๋ยวดิเล่า
สมัยที่เราไปเที่ยวตรงพม่าไง
เล่าเรื่องที่มีแฟน6 ปีอะให้ฟังหน่อย
พี่ต้องอ่านไม่อยู่
ชิบหายแล้ว
ว่าจะเล่า
ว่าจะเล่าแล้วหลักฐานพร้อม
ว่าจะเล่าตอนที่ไปใต้สะพานเท่าไหร่ใต้สะพาน
โอเค
300
เออก็อยู่กันมานานแล้วก็แบบรู้ใจกันดี แค่มองตาก็รู้แล้วว่าแบงค์คิดอะไรอยู่
มองตาก็รู้แล้วว่าสเปคแบบไหน
อยู่รอดมา33 ปีได้นี่ก็เยี่ยมแล้ว
คนมองโลกในแง่ดี
เออได้ดี
มองโลกในแง่ดี
แบบดีๆตลอดไปยาวเลย ยาวจนถึงโน่นอ่ะพันกว่าปีมั้ง
เรียกคนนะฮะ
เรียกคนหรือ
ฟอสซิล
อยู่เป็นฟอสซิลไปเลยเพื่อน
ต้องคิดแล้วต้องไปตายตรงไหนวะกลายเป็นฟอสซิลเนี่ย
แบงค์นี่มีข้อดีก็คือมีความแบบสบายใจในตัวเองอยู่แล้วไม่ค่อยเครียดอะไร ชิวๆอยู่แล้ว
จริงแล้ว
เออใช่ไหม มีความสุขตลอดเวลาอยู่แล้วแบงค์หาความสุขกับได้ทุกที่ ทุกเวลา
ยกเว้นตรงไหน
ยกเว้น
ไอ้กูชิว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอย่างนี้ก็ดีแล้ว ขอให้เติบโต แล้วก็ร่างกายเติบโตด้วย
ว่าได้แค่นี้
ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็เจริญยิ่งขึ้นไปเพื่อนสู้ๆยศไป
เจริญพร
ลงไปลงไป
ท่านยศท่านยศ
ไป
อีกรอบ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 
ก็สุขสันต์วันเกิดเพื่อนแบงค์
สองรอบเลย
ไม่ร้องเพลงแล้ว
ร้องเพลงเหรอ
เมื่อกี้
พี่ต้อมเลย
พูดต่อ
โอเคเอาใหม่ พูดอะไรไปบ้างวะเนี่ย
เมื่อกี้ลืมอัด
แล้วก็ F4 เราอยู่กันมานานตั้งแต่ปีหนึ่งตั้งแต่วันที่มึงซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กูวันนั้นที่กูหลอน แต่วันนี้ดีแล้ว ก็ขอให้ต่อจากนี้เพื่อนเจอแต่สิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคนไข้ล้นๆมีเขาเรียกกัลยาณมิตรที่ดีเรื่อยๆแล้วก็มีคนไข้แบบ เรียกว่าคนไข้ที่มี connection ดีๆเข้ามาเพื่อที่บอกต่อเยอะๆแล้วก็ขอให้มีผู้ช่วยที่ดีมีทีมงานที่ยอดเยี่ยมมีสาขาเยอะๆตามที่มึงตั้งใจมีเงินเยอะๆมีลูกเยอะๆมีเมีย
เยอะเยอะ
แล้วแต่จะคิด นะครับ
มันผอมจะแย่อยู่แล้วด้วย
ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ก็สำคัญคือขอให้มีสุขภาพที่ดียิ่งกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
เออ เอ
รวยๆด้วย
Thank you
ขอสาวสวยแห่งตัวแทนบ้านนาอีกหนึ่งคนแล้วกันเนาะ
อ่าน้องเดือน
ฮะ
เป็นน้องสาวน้องสาว
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวน้องสาว
ก็ขอให้พี่แพงสุขภาพแข็งแรง
ขอคำเมืองขอคำเมือง
ขอคำว่าพี่แบงค์ฟังไม่รู้เรื่อง
ปัด
เออไม่เป็นไร
โอ้โหอยู่มา4 ปี
ไม่ได้สนใจว่ามันรู้เรื่องหรือเปล่าอยากฟังคำเมืองเฉย
รู้เรื่อง
อ่า คำเมืองเนาะ ก็ขอให้พี่แบงค์สุขภาพแข็งแรง
อืมเดี๋ยวแบงค์ต่อไปคำเมืองนะ
มีความสุขนักๆเจ้าแล้วก็ ขอให้ ลูกคนแรกและคนต่อๆไปสุขภาพแข็งแรง
ต่อไปด้วย
ลูกเจือฟัง <laughs> แล้วก็ขอให้คลินิกมีคนไข้นักๆมีเงินทองไหลมาเทมา
อืม
เจ้าโอเคค่ะ
เอ คนไข้อยู่ที่100-200 โล
เรียกกดที